สวัสดีค่ะ คลิปนี้แก้วจะมาตอบคำถามที่มีคนใกล้ตัวของแก้วเนี่ยค่ะ เขามาถามแก้วนะคะว่า แก้วเนี่ย เป็นนักพลังจิต สอนแบบนี้เนี่ย แต่ทำไมแก้วถึงโดนโกง เป็นเพราะอะไรนะคะ คลิปนี้แก้วจะ มาให้คำตอบโดยที่ ให้หลายๆท่านได้ทราบด้วยนะคะว่า มันเป็นเพราะอะไรที่แก้วเนี่ยสอนให้ผู้คนไม่โดนโกง แต่ทำไมตัวแก้วมาโดนโกงเองนะคะ มันเป็นเพราะว่า แก้วเนี่ยวิชาของแก้วนะคะ แก้วไม่เคยใช้กับตัวเองเลยค่ะ วิชาต่างๆ แก้วจะเอาไว้สอนผู้คนคนอื่น เพราะว่าตัวแก้วเองเนี่ยแก้วสามารถรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ แต่วิธีการสอนของแก้ววิชาของแก้วเนี่ยแก้วให้กับผู้คนที่รู้ตัวเองว่าไม่สามารถที่จะรับความจริงเมื่อมันเกิดขึ้นกับตัวเอง เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองมีความทุกข์ เพื่อที่จะให้เฟดออกจากความทุกข์ตรงนั้นค่ะ และสิ่งที่แก้วเจอเนี่ยทุกครั้งเนี่ยไม่ว่าแก้วจะเจออะไร แก้วจะปล่อยโฟลว์มัน เพื่อให้แก้วได้เรียนรู้ และสิ่งที่แก้วเรียนรู้มันก็จะได้คำตอบออกมา และทำให้แก้วได้ ไปมีวิชาปลดล็อกให้กับทุกท่านค่ะ ไม่ว่าแก้วจะทำสิ่งใดเลยแก้วจะปล่อย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งที่แก้วปล่อยได้นี่แหละค่ะ มันทำให้แก้วเนี่ย เจอกับสิ่งดีได้ไว เมื่อแก้วเจอเรื่องอะไรร้าย แก้วจะปล่อยได้ มันเลยทำให้แก้วเนี่ยเจอเหตุการณ์ ที่เข้ามาเปลี่ยนให้ชีวิตดีขึ้นได้ไว สมมติว่าแก้วโดนโกงนะคะ แก้วโดนโกงไป 500,000 แต่เมื่อแก้วโอเคกับสิ่งนั้น อยู่ๆแก้วก็จะมีลูกค้าใหม่เข้ามา ในหลักราคา 700,000 อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นำมาชดเชยกันได้ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่แก้วเนี่ยสามารถปล่อยโฟลว์กับสิ่งนั้นได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าแก้วเนี่ยมีภารกิจที่จะต้องนำพาในการหาวิชามาสอนผู้คนในการใช้ชีวิตมนุษย์ แก้วก็เลยต้องปล่อยโฟลว์ไปจนกว่าแก้วจะหมดภารกิจในการทำวิชาต่างๆ นี้ออกมาเพื่อสอนคนค่ะ แก้วอาจจะได้สามีที่แก้วต้องไปดูแล สามีดูแลแก้วโดยที่แก้วไม่ต้องทำภารกิจตรงนี้แล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ แก้วถึงจะหยุดในการโฟลว์หรืออาจจะใช้ วิชาที่แก้วมีเนี่ยกับตัวเองกับสามีอย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าในปัจจุบันนี้ แก้วจะปล่อยโฟลว์ทุกอย่างนะคะ ไม่ให้มัน มาใช้วิชากับตัวเอง เพื่อแก้วเนี่ยจะได้เรียนรู้ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นอย่างนี้ แล้วแกนสมองเราจะต้องคิดอะไร มันจะต้องเจอกับอะไรบ้าง และมันจะต้องแก้ไขกับอย่างไร อย่างนี้ค่ะ แก้วก็เลยทำให้แก้วเนี่ยได้เรียนรู้ แต่ไม่ว่าใครที่จะมาโกงแก้วนะคะ ทุกคนเนี่ยแก้วก็รู้เสมอว่าอ่ะสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาต้องเจอ ไม่ว่าเขาจะเจอเหตุการณ์อะไร มันก็คือสิ่งที่เขาต้องเจอแหละ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยดลบันดาลให้เขาเนี่ยมาโกงแก้ว ส่วนแก้วเองเนี่ยแก้วแก้ไขกับตัวเองได้ในที่แก้วโดนโกง แก้วก็แก้ไขในความคิดของตัวเองได้โดยที่ไม่ร้อนรน มันก็ทำให้แก้วเนี่ยพลิกเกมได้ แต่คนที่โกงแก้วไปเนี่ยเขาไม่ได้มีเกมในการพลิกผันนะคะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องเจอเหตุการณ์อะไรร้ายๆ คำว่าโกงของแก้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าโกงแค่เงินนะคะ แต่โกงความรู้สึก โกหก อย่างนี้ก็ถือว่าโกงค่ะ คนที่ทำอะไรแบบนี้กับแก้วเนี่ยค่ะ แก้วก็จะปล่อยโฟลว์ให้เขาเจอกับสิ่งอะไรที่จะต้องเจอ แก้วก็เลยต้องปล่อยค่ะ ปล่อยให้ตัวแก้วเนี่ยโดนโกง เพราะว่าแก้วรู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งนั้น และแก้วไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ แก้วก็เลยต้องปล่อยโฟลว์ให้ตัวเองโดนโกง และให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาเจอในสิ่งที่เขาต้องเจอค่ะ นี่คือคำตอบจากแก้วนะคะ จากที่ใครสงสัยว่าทำไมตัวแก้วเนี่ยเป็นครูสอนทุกคนเลย สอนให้คนอื่นไม่โกง ไม่โดนโกง สอนให้คนอื่นเจอแต่เรื่องดีๆ แต่ทำไมตัวแก้วเองยังโดนโกงนะคะ นี่คือคำตอบค่ะ หวังว่าคงจะเข้าใจในภารกิจของแก้วนะคะ แล้วก็เลิกสงสัยนะคะ เพราะว่าถึงแก้วจะโดนโกงเนี่ย แก้วก็ไม่เคยเดือดร้อนค่ะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่ากระวนกระวายหรือเป็นทุกข์ค่ะ ดีซะอีกค่ะ แก้วยิ่งจะได้เจอลูกค้าที่ดีขึ้นค่ะ วันนี้แก้วไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ